ก็บให้เรียบร้อย ไม่เก็บหายเลยนะคะจะเอาไหมเนี่ย ไม่เอา ไม่ เอาต้นกล้า
คือใครก็ไม่รู้บาร์บี้วิง
มีที่พักหรือยัง
อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะญาติ
มีเยอะอยู่กับใครบ้างอะ
ก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้า อาซิงอาจออาเฮียอาโกลุงขุนลุงแป้นแค่ป้าหนูนิดหนูหน่อยหนูทิพย์หนูแอร์ตะแป้นปืนตะปืนมือมีดตะเจิดตะเจิดตะเจิดลุงป้า ยายเสร็จตะแพนยายปุ๊บตะชุ่มยายชุบน้องวงยายหายยายปุ๊บน้องพัดยายไอเด็กเล็กเล็กก็มีไอจุกไอโกดไอโรสไอเปียไอตักไอเตี้ยไอแดงไอดำไอเขียวไอขาวมะพร้าวส้มโอฟักแตงแตงโมไชโย
ไม่มีสะดุดไม่มีติดไม่มีขัดกินอะไร
ข้าวเสาให้ก็ได้ค่ะหุงโดยพวกหนุ่มมหาลัยปีหนึ่งตลอด
โอ้โห เจ้า วันนี้มาตัวเดียวนะสามตัวมันกินเรียบเลย แล้วมาเมืองไทยนี่มีที่พักหรือยัง
อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะญาติเยอะ
มีญาติเยอะอยู่กับใครบ้างไง
ก็อยู่กับคุณพ่อ อาซิงอาจออาเฮียอากูลุงขุนลุงแป้นมาแค่ป้าหนูนิดหนูหน่อยหนูทิพย์หนูแอร์เป็น มีด ตะเจิดตะเจิดตะกิ่งลุงขุนป้าตะพุ่มยายเสร็จตะแพนยายพุ่มตะชุ่มยาย ยาย
สร้างอยู่ สร้างไม่เสร็จ ไอโยโหยิว
หนุ่มมหาลัยปีหนึ่งหล่อๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เอา ตัวนี้มาตัวเดียวนะสามตัวมันกินเรียบเลย
มันได้ยินเสียงตอนหลุดหมดปะ ดังอะ
มี
มันดังแบบซื้อเข้าอย่างนี้ใช่ปะ มันไม่ได้เผาไหม้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อน
กลับไปดูเฟสเฟ่เขาโคตรฮา
เอ้ยหยุดหยุดแบบพูดจาไม่ดีได้ไหมไอ้สัตว์
<laughs> หยุดพูดจาไม่ดีได้ไหม แม็กมึงตาย <laughs> หาก่อน ศพอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงศพ ที่ไดโนเสาร์มึงโคตรเป็นแสงอะตอนกลางคืนอะ อันนี้เข้ามายัง น้ำ อ๋อก็จอดอยู่ตรงนั้นแหม นี่ ตามมาสิ ตรงเนี้ย วิ่งเที่ยวอากาศหนาว เนี่ยน่ะ อากาศหนาว ตอนกลางคืนแม่งหนาวเว้ยเลือดแม่งก็ลด